คืนสังหาร ปอบผีโพง ย้อนอดีตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เรื่องไสยเวทมนต์ดำมีให้เห็นอยู่มากมาย และคนที่สืบทอดวิชา หรือเลื่อมใสหมกมุ่นอยู่กับของขลัง และวิชาอาคม ก็มีเกือบทุกหมู่บ้าน ส่วนความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ ไม่ต้องพูดถึง มันอยู่คู่กับผู้คนส่วนมากมาช้านาน จนถึงปัจจุบัน หมอสง หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบต้นๆ ที่รักสันโดษ ไม่ยอมมีลูกมีเมีย เอามาเป็นภาระผูกพัน หลังจากที่พ่อแม่จากไปเมื่อหลายปีก่อน แกก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่ปลูกอยู่ชายป่าเพียงคนเดียวโดยยึดอาชีพเป็นหมอผีหมอธรรม ขับไล่พวกภูตผีปีศาจ เจริญรอยตามผู้เป็นพ่อ และปลูกพืชสมุนไพร เพื่อเอาไว้ทำยารักษาชาวบ้าน เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งแกก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินเล็กๆน้อยๆ ตามแต่ฐานะ เรียกว่าถ้าใครร่ำรวย มีกินมีใช้ก็ให้มากหน่อย แต่ถ้ามีน้อยจะเอาข้าวสารหรือผักมาให้แกก็ไม่ว่า หรือถ้าไม่มีจริงๆ แกก็ไม่เอาอะไรเลย รักษาให้ฟรีๆ และถ้าวันไหนไม่มีแขกไปใครมา แกก็จะอยู่แต่ในดงสมุนไพร ที่ปลูกไว้อย่างดาษดื่นเต็มหลังบ้าน โดยไม่ไปยุ่งสุงสิงกับใคร ซึ่งชาวบ้านทุกคนต่างเคารพและศรัทธาแก มากกว่ากำนันสำรวย ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านจากการสืบทอดอำนาจมาจากพ่อที่ตายไปเมื่อปีก่อน กำนันสำรวยเลี้ยงนักเลงหัวไม้ไว้หลายคน ดังนั้นแม้ชาวบ้านจะไม่พอใจในพฤติกรรมของเขา ที่ไม่สนใจความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน เหมือนอย่างกำนันอำนาจผู้เป็นพ่อ และวันๆเอาแต่จับกลุ่มตีไก่ เล่นพนันขันต่อ กินเหล้าเมายา ส่งเสียงเอะอะโวยวาย จนดังลั่นข้ามทุ่ง แต่ทุกคนก็ไม่มีใครกล้าที่จะต่อปากต่อคำ หรือมีปัญหากับพวกของกำนันสำรวย และนั่นมันยิ่งเพิ่มความฮึกเหิมให้กับพวกมันยิ่งขึ้น เฮ้ย ไอ้แต้ม มึงจะไปไหนวะ ไอ้ดำลิ่วล้อของกำนันสำรวย เอ่ยถามไอ้แต้มเพื่อนในวงพนัน เมื่อเห็นมันผลุนผันเดินออกไปอย่างเร่งรีบ กูจะไปเยี่ยว มึงจะไปกับกูไหมล่ะ ไอ้นี่ ถามทุกเรื่อง ไอ้แต้มหันมาตอบอย่างนึกรำคาญ ก็กูนึกว่ามึงเล่นได้ แล้วจะชิ่งหนีกลับบ้าน งั้นมึงรีบไป เดี๋ยวจะมาราดเล็ดแถวแถวนี้ ไอ้ดำตอบ พลางหันกลับมาสนใจ และเงี่ยหูฟังเสียงในถ้วย ที่ไอ้โจค่อยๆเอียงกลิ้งสิ่งที่อยู่ข้างใน จนเกิดเสียงดังกลิกเบาๆ ไอ้แต้มเดินพุ่งผ่านความมืด มุ่งตรงเข้าหาพงหญ้าหนารกที่ขึ้นสูง เป็นเหมือนกำแพงกลางกั้น ระหว่างชายป่า กับเพิงกระท่อมข้างบ้านกำนัน ที่พวกมันปักหลักตั้งวงพนันกันในยามค่ำมืดดึกดื่น ด้วยความเคยชินกับสถานที่ที่มันใช้ปลดทุกข์อยู่บ่อยครั้ง ไอ้แต้มจึงไม่ต้องพึ่งพาแสงไฟ มันเดินดุมๆอย่างชำนาญทาง เข้าหาเป้าหมายอย่างเร่งรีบ แต่ทว่าขณะที่มันกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น พลันก็มีเสียงดังสวบสาบ คล้ายฝีเท้าของคนกำลังเดินเหยียบย่ำลงบนพื้นหญ้าที่เหี่ยวแห้ง ไอ้แต้มเพ่งมองผ่านความสลัวลาง ที่สายตาเริ่มชินกับความมืด ก็เห็นดงวัชพืชแหวกเป็นทาง พร้อมๆกับมีแสงสีส้มนวลอ่อน สว่างเจือจาง พุ่งตรงมาทางมันอย่างรวดเร็ว ไอ้แต้มรูดซิปกางเกงขึ้น แล้วก้าวถอยหลัง พลางจ้องเขม็งมองร่างปริศนา ที่เห็นหัวโผล่รำไรมาตามยอดพงหญ้าสูง อย่างแปลกใจ ใครวะ ส่องไฟหาอะไรแถวนี้มะเนี่ย ไอ้แต้มคิดได้แค่นั้น ร่างที่อยู่ในดงวัชพืช ก็ถลันเพ่นแผลวออกมา พร้อมพุ่งพรวดเข้าใส่มันอย่างรวดเร็ว ไอ้แต้มที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ถูกแรงปะทะจนล้มหงายท้องตึงลงกับพื้นอย่างไม่เป็นท่า และเพียงพริบตาเดียว ไอ้ร่างปริศนา ก็กระโจนถาโถมขึ้นคล่อมอยู่บนตัวมันซะแล้ว ในระยะห่างแค่ช่วงเหยียดแขน ไอ้แต้มถึงกับขนลุกซู่ เบิกตาค้าง ด้วยความตกใจกลัวสุดขีด เมื่อเห็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นได้อย่างถนัดชัดเจน ผิวของมันดำเกรียมหยาบกร้าน ดวงตาโตใหญ่เห็นเพียงตาขาวที่เบิกถลน จมูกบี้แบน และมีแสงสีส้มอ่อนส่องสว่างออกมาจากโพรงจมูกที่กว้างลึก มันอ้าปาก พร้อมกับแลบลิ้นอันยาวยืดออกมาตวัดขวัดแกว่ง อยู่ไม่ห่างจากหน้าไอ้แต้มมากนัก ส่งผลให้มองเห็นเขี้ยวแหลมเล็ก เรียงรายอย่างไม่เป็นระเบียบอยู่เต็มปาก กลิ่นสาบเน่า ชวนคลื่นเหียนโชยมาเตะจมูกอย่างรุนแรง ผีโพง ไอ้แต้มละล่ำละลักพูดออกมาแทบไม่เป็นคำ พร้อมอ้าปากเตรียมตะโกนร้องเรียกให้เพื่อนช่วย แต่ทว่าเสียงของไอ้แต้มถูกปิดกั้นด้วยมือที่แข็งแรงของไอ้ผีโพงโหด มันคว้าหมับเข้าที่คอ แล้วบีบอย่างแรง พลางยกมืออีกข้างขึ้น แล้วส่งเล็บที่แหลมคม แทงกระซวกเข้าท้องไอ้แต้มเต็มแรง จนทะลุทะลวง มือจมหายลึกเข้าไป แล้วมันก็กำกระชากไส้เครื่องในออกมาทั้งยวง พลางยัดใส่ปาก ขย่ำกินอย่างมูมมาม เลือดจากบาดแผล ไหลหยดย้อย เลอะเปรอะเปื้อนสาดกระเซ็นกระเด็นกระจายไปทั่วบริเวณ ไอ้แต้ม สิ้นลมในขณะที่ดวงตายังเบิกโพลง กลุ่มนักพนันที่มัวแต่จดจ้องอยู่กับถ้วยกลางวง จนลืมไอ้แต้มไปเสียสนิท จนกระทั่ง ไอ้หมายหนึ่งในผู้ร่วมวง รู้สึกปวดเบาขึ้นมา จึงลุกออกไป หวังปลดปล่อยของเหลว แต่เพียงชั่วอึดใจ ไอ้หมายก็แหกปากตะโกนร้องลั่นจนเสียงหลง เฮ้ยเฮ้ย มีคนตาย มีคนตาย ทุกคนรวมถึงกำนันที่รู้สึกตกใจตื่นจากเสียงร้องของไอ้หมาย แกลุกพรวดแล้วคว้าปืนวิ่งไปหาต้นเสียงที่ยังคงตะโกนลั่นอย่างคนขวัญเสีย และสิ่งที่กำนันเห็นเมื่อวิ่งมาถึง มันคือร่างของใครคนหนึ่งที่นอนเหยียดยาวอยู่ในความสลัว กลางลานดินข้างๆพงหญ้าหนาทึบ แต่จากความมืดมัว แกจึงเห็นไม่ชัดว่าร่างนั้นคือใคร เอาเฮ้ย พวกเอ็ง วิ่งไปเอาไฟฉายมาสักสองสามกระบอกสิ มันมืดขนาดนี้ จะเห็นได้ไงว่าใครตาย กำนันร้องสั่งเสียงเข้ม เมื่อลูกน้องทั้งหมดได้ยิน ก็รีบรนรานเตรียมวิ่งออกไปเอาไฟฉายตามคำสั่ง เฮ้ยเฮ้ย จะไปหมดทำไม ไปคนเดียวก็พอ ไฟฉายสามกระบอกมึงถือคนเดียวก็น่าจะได้มั้ง ไอ้โจ มึงไปเอามา กำนันร้องสั่งซ้ำ โดยเจาะจงชื่อลูกน้อง เพราะขืนให้มันไปกันหมด ใครจะช่วย ถ้าไอ้ฆาตกรกลับมาอีกครั้ง และเมื่อแสงจากไฟฉายสว่างพลึบขึ้น ทุกคนถึงกับผงะถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก เฮ้ย นี่มันไอ้แต้มนี่ ทำไมท้องไส้เป็นแผลเวอะหวะขนาดนี้วะเนี่ย แล้วเครื่องในตับไตก็หายเกลี้ยง พวกเอ็งไม่เห็นอะไรผิดสังเกตเลยเหรอวะ กำนันหันไปถามลูกสมุน แต่มันก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ กำนันก้มหน้าคิดหนัก นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรในบ้านของเขา ถ้าเรื่องนี้มันเกิดที่บ้านคนอื่น แกคงนิ่งเฉย ไม่สนใจ กำนันจะเอายังไงต่อดีล่ะ ไอ้ดำกล่าวเสียงเบา อย่างกลัวๆ ข้าว่า เดี๋ยวรอเช้า แล้วไปตามหมอสงให้มาดู มันจะดีกว่า แกอาจจะรู้และให้คำตอบพวกเราได้ เมื่อแกเห็นร่างของไอ้แต้ม และในตอนเช้าตรู่ หลังจากหมอสงนั่งดูร่างของไอ้แต้มชั่วครู่ แกก็พูดขึ้นด้วยสีหน้าหนักใจ ข้าก็ยืนยันหนักแน่นแต่ทีเดียวไม่ได้หรอกนะ เพราะข้าก็ไม่เคยประสบพบเจอกับตัวเอง เพียงแต่ได้ฟังคำบอกเล่ามาจากพ่อของข้าอีกทีหนึ่ง ตอนแรก ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นปอบ แต่ว่าปอบส่วนใหญ่มักจะเข้าสิงสู่ในคน เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหารโดยเฉพาะพวกสดๆคาวๆ แต่นี่มันกินตับไตไส้พุงมนุษย์ ข้าก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นปอบผีโพง ที่เกิดจากคนชอบเล่นคุณไสย แต่ว่ามันผิดวิธีจึงควบคุมตัวเองไม่ได้ กลายเป็นผีโพง แล้วมันอาจจะถูกผีปอบที่เลี้ยงไว้เข้าสิงสู่ จึงทำให้ผีชนิดนี้ดุร้ายมากกว่าปกติ แล้ว แล้วใครกันล่ะที่เป็นปอบผีโพงน่ะ กำนันเอ่ยถามอย่างตื่นตระหนก ข้าก็ไม่รู้หรอก แต่ว่ามีใครที่ชอบเล่นของ หรือสะสมพวกของขลัง ของเก่าบ้างไหมล่ะ หมอสงถามกลับ กำนันนิ่งคิดครู่หนึ่ง ก็ส่ายหน้าอย่างจนปัญญา เพราะแกไม่เคยพบปะสังสรรค์ หรือไปพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกับชาวบ้านเลย ที่แกรู้ ทั้งหมู่บ้านมีเพียงหมอสงคนเดียว ที่มีวิชาอาคม สามารถปราบภูตผีได้ และเมื่อกำนันสำรวย คิดถึงตรงนี้ แกถึงกับถอยห่างหมอสงอย่างลืมตัว และดูเหมือนหมอผีจอมอาคม จะรู้ถึงความคิดของกำนัน แกจึงหัวเราะขึ้นมาอย่างขบขัน ในสีหน้าที่ตื่นกลัวของกำนัน ผู้ที่ทำตัวเป็นนักเลงไม่กลัวใคร แต่หัวหดกับคำว่าผี นี่ถ้ากำนันไม่ไว้ใจข้า ข้าก็จะกลับแล้วนะ หมอสงเอ่ย พลางขยับตัวลุกขึ้น เปล่าเปล่าโธ่ ถ้าข้าไม่ไว้ใจหมอสง ข้าจะไว้ใจใครล่ะ กำนันพูดขึ้น เพราะเกรงว่าหมอสงจะไม่ช่วย แต่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม โดยรักษาระยะห่าง ไม่ยอมขยับเข้าใกล้ เอาละเอาละ ตอนนี้ข้าขอให้ทุกคนระวังตัวกันมากๆหน่อย เพราะเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นปอบผีโพง ส่วนกำนันก็ช่วยกระจายข่าว บอกกับทุกคนว่าให้เข้าเรือนชานแต่หัววัน กลางค่ำกลางคืน ก็อย่าเที่ยวมาเดินสเปะสปะไปทั่ว แล้วจุดฟืนจุดไฟให้สว่างสว่างไว้ บอกให้ชาวบ้านรู้ตัวไว้ก่อน เพราะมันคงไม่เข้าเฉพาะบ้านกำนันหรอก ส่วนใครเป็นปอบผีโพง อีกไม่นาน ข้าคิดว่าเราคงรู้ หมอสงเอ่ยทิ้งท้าย แล้วเดินออกไป เพียงคล้อยหลังหมอสง ไอ้คม ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของกำนันสำรวย ก็วิ่งเข้ามาสมทบ พลางเอ่ยถาม มีอะไรกันเหรอพ่อ เฮ้ย นั่นมันไอ้แต้มนี่ เออ แล้วนี่เอ็งไปไหนมา หายหัวไปตั้งสองวัน ข้าคิดว่าถูกปอบผีโพงกัดตายไปแล้วซะอีก กำนันตวาดลูกชายอย่างนึกโมโห พ่อก็พูดไปเรื่อย ข้าก็ไปหาเพื่อนเหมือนเคย ทำเป็นบ่น เหมือนข้าไม่เคยหายไป ไอ้คมพูดเสียงเบา เพราะรู้ว่าพ่อของมันกำลังอารมณ์ไม่ดี ถ้าต่อปากต่อคำมากกว่านี้ อาจจะโดนเตะเอาง่ายๆ มันจึงหันไปถามกับไอ้ดำที่ยืนหน้าซีดอยู่ข้างๆ และไม่นาน ไอ้คมก็รู้เรื่องราวทั้งหมด จากสมุนของพ่อ ที่ผลัดกันเล่าตั้งแต่ต้นจนเจอศพไอ้แต้ม เรื่องราวการตายของไอ้แต้ม แพร่สะพัดออกไป จนรู้กันทั่วทั้งหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัว จนใช้ชีวิตประจำวันอย่างยากลำบาก แต่ในส่วนลึกๆก็สะใจ ที่พวกมันตายไปเสียบ้าง หมู่บ้านจะได้เงียบสงบลง และในกลางดึกของคืนเดือนมืด ที่ทั้งหมู่บ้าน ตกอยู่ในความมืดดำ เพราะสายฝนที่โปรยปลายลงมาเบาๆตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ จนกระทั่งดึกสงัด ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะขาดเม็ด คบเพลิงที่ชาวบ้านเคยจุดตั้งไว้กลางลานดิน ในทุกๆคืน ก็ไม่สามารถจุดได้ เนื่องจากสายฝนที่พล่างพรมไม่หยุดหย่อน มันราดรถคบเพลิงจนเปียกชุ่ม และด้วยอากาศที่เย็นสบาย ทำให้ชาวบ้านต่างพากันหลับสนิท แต่ที่แนวชายป่าข้างบ้านหมอสง กำลังมีร่างลึกลับไม่ยอมหลับยอมนอน เดินแหวกพงหญ้า พาร่างผอมเกร็งหน้าตาเหี่ยวย่นน่าเกลียดน่ากลัว พร้อมแสงสีส้มอ่อนที่ส่องสว่างหนักเบา ตามจังหวะลมหายใจ ตรงตำแหน่งของโพรงจมูก มันค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างเงียบกริบ เข้าหาบ้านหลังเล็ก ที่มุงหลังคาด้วยหญ้าแฝก และใช้ไม้ไผ่ลำโตผ่าซีก เอามาตีเป็นข้างฝาแบบหยาบๆ หน้าต่างประตูก็ปิดแบบไม่ได้แน่นหนาอะไรนัก และเมื่อมันถึงตัวบ้าน ก็หันซ้ายแลขวา อย่างระแวดระวัง แล้วก้าวเดินขึ้นบันได ที่มีเพียงสามขั้น อย่างแผ่วเบา มุ่งตรงเข้าหามุ้งสีขาว ที่กางอยู่กลางชานบ้าน ซึ่งมองเห็นได้ชัดในความมืด ตอนนี้ ร่างไอ้ผีร้าย มันยืนจังก้าอยู่ข้างมุ้ง ที่มีเงาดำเหมือนคนกำลังนอนหลับไหลอยู่ข้างใน ไอ้ปอบผีโพงจอมโหด ไม่รอช้า มันกางแขนรวบจับหูมุ้งสองข้าง แล้วกระชากพรวดอย่างแรง หูมุ้งทั้งสี่ด้าน ที่ผูกด้วยเชือกกล้วยเส้นเล็กๆ ขาดผึงติดมือมันออกมาอย่างง่ายดาย ไอ้ปอบผีโพง โยนมุ้งทิ้งไปอย่างไม่ใยดี พลางกระโดดเข้าใส่ร่างที่นอนนิ่งอยู่ใต้ผ้าห่ม พร้อมกับกางกรงเล็บอันแหลมคม กระซวกเข้าใส่ หมายให้ทะลุทะลวงเข้าท้อง แล้วกระชากไส้ออกมากินเหมือนอย่างเคย แต่ทว่า คราวนี้ ไอ้ผีโพงถึงกับต้องร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด พลางสะบัดมือเล่าๆ เพราะสิ่งที่มันทิ่มแทงลงไป ไม่ใช่ร่างมนุษย์ มันเป็นเพียงไม้ท่อนใหญ่ขนาดเท่าตัวคน ที่หมอผีสงเอามาวางไว้ ส่วนตัวเขาแอบปีนหนีลงทางหน้าต่าง พลางกวาดกอบดินทรายมากองไว้ตรงหน้าอย่างร้อนรน เพื่อแข่งกับเวลา แล้วนั่งลงบริกรรมคาถาอย่างแผ่วเบา ไม่ถึงนาทีก็รีบกำทรายเสกเอาไปโปรยรอบๆบริเวณ ที่คิดว่าผีร้ายจะกระโดดลงมา และมันก็จริงอย่างคาด ไอ้ผีโพง ที่อยู่ในอาการโกรธจัด ที่พลาดท่าเสียทีให้หมอสง มันหันหลังเพ่นโผนกระโจนออกจากตัวบ้านทันที เพื่อตามไล่ล่าหมอผี เพราะคิดว่ายังไงซะ แกคงซ่อนตัวอยู่แถวแถวนี้ แต่ทว่า เมื่อเท้าของมันเหยียบลงบนพื้นดิน ไอ้ปอบผีโพง ก็ต้องกระโดดเหยงๆ พร้อมส่งเสียงร้องอย่างเจ็บแสบ เมื่อเกิดสะเก็ดไฟ แตกกระจายเสียงดังเปลี้ย ลูกไฟเล็กๆนับร้อยนับพันดวง ระเบิดลุกไหม้เท้าของมัน จนเกิดแผลพุพองเต็มฝ่าเท้า มันกระโดดซ้ายที ขวาที หวังหลบหลีกลูกไฟ แต่ไม่ว่ามันจะกระโดดไปทางไหน เมื่อไรที่เท้าสัมผัสดิน มันจะเกิดเป็นสะเก็ดไฟ แล้วแตกกระจายใส่ไอ้ผีจอมอำมหิตทุกครั้ง ไอ้ผีโพงจอมอึด มันกระโดดขึ้นไปเกาะกับระเบียงบ้าน โดยไม่ยอมให้เท้าเหยียบลงไปบนพื้นดินอีกแล้ว พลางไต่ปีนกระโดดเกาะไปตามข้างฝาบ้าน ที่เป็นซี่ไม้ไผ่ จนหลุดพ้นลานดิน มันจึงปล่อยตัวกระโดดลงบนป่าหญ้าที่รกทึบ แนวเขตหลังบ้านหมอสง แล้วกระโดดเขย่งเท้า หวังหนีเข้าไปในชายป่า แต่หมอสงไม่ยอมตีงูให้แค่หลังหักแน่นอน แกกระชากก้านกล้วยที่แห้งเหี่ยวคาต้น ติดมือออกมาแล้วร่ายเวทมนต์ชั่วครู่ พร้อมกับเป่าลมพรวดลงไปบนก้านกล้วยสีน้ำตาลอ่อน พลางเหวี่ยงวื้อออกไปทันที พลันเชือกกล้วยธรรมดาก็แปลเปลี่ยนเป็นงูจงอางตัวเขื่อง มันแผ่แม่เบี้ยแสดงความดุร้าย แล้วเลื้อยปลาตามไล่ล่าไอ้ปอบผีโพงไปอย่างรวดเร็ว แล้วทั้งคู่ก็หายลับไปในความมืด ซึ่งหมอสงก็ไม่ได้คิดจะติดตาม แกขึ้นบ้านแล้วล้มตัวลงนอน ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า ข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของไอ้คมลูกกำนันสำรวย ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จนคนทั้งหมู่บ้าน ต่างผลัดกันเข้าไปสอบถามจากลูกสมุนของกำนันสำรวย และก็ได้ความว่า ไอ้คมถูกงูจงอางกัดตาย แต่ที่น่าแปลก คือไม่มีใครรู้ว่ามันไปเหยียบอะไรมา เพราะฝ่าเท้าทั้งสองข้างของไอ้คม เต็มไปด้วยแผลผุพองขนาดใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้มีหมอสงและคุณผู้ฟังเท่านั้นที่รู้ เฮ้อ นี่แหละนะ อยากร่ำเรียนวิชาอาคมเล่นของขลัง แต่ไม่รู้จักรักษากฎที่อาจารย์คอยพร่ำสอน หมอสงพึมพำอยู่คนเดียว และนับตั้งแต่ไอ้คมตาย ก็ไม่มีปอบผีโพงออกอาละวาดให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกเลย ส่วนกำนันก็เศร้าโศกเสียใจที่ลูกคนเดียวจากไป จนตรอมใจตายในปีต่อมา ส่วนลูกน้องที่ตั้งวงกินเหล้าเล่นการพนันส่งเสียงเอะอะโวยวาย ก็แตกสลาย เพราะทางการเข้ากวาดล้างจนสิ้นซาก หลังจากนั้นชาวบ้านต่างพร้อมใจกัน ยกให้หมอสงเป็นกำนันคนต่อไป และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ